กลับเข้าสู่รายการ The Biz ในช่วงสุดท้ายกันนะฮะ เมื่อวานนี้มีการเปิดตัวผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือรายใหม่นะครับ 168 Communication นะฮะ ซึ่งก็จะเริ่มให้บริการนะครับ 77 จังหวัดทั่วประเทศในช่วงของวันที่ 8 พฤษภาคมนี้นะครับ เป็นยังไงไปติดตามได้จากรายงานของทางคุณทศพรว่องไวกรยุทธ์ครับ
เปิดตัวกันอย่างคึกคักด้วยเหล่าพันธมิตรที่มาร่วมงานเปิดตัวผู้ให้บริการโครงข่ายมือถือรายใหม่ 168 Communication โดยเป็นผู้ให้บริการเสมือน หรือ MVNO ซึ่งได้รับใบอนุญาตการให้บริการผ่านกสท.โทรคมนาคม หรือ CAT ในคลื่นความถี่ 850 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งเป็นคลื่นที่ 365 Mobile ใช้อยู่เดิม และเหลือระยะเวลาสัมปทานอีก 11 ปี โดยคุณณัฐีพานิชชีวะ ประธานคณะบริหาร 168 Communication บอกว่า ข้อดีของการเป็น MVNO นี้ทำให้บริษัทไม่ต้องลงทุนด้านโครงข่ายเอง ซึ่งจะทำให้แข่งขันด้านราคากับคู่แข่งได้สำหรับฝ่ายการตลาดนะคะ คุณทัศน์ ชาวนะเสถียร ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารการตลาดและการขาย บอกว่าคลื่น 850 เมกะเฮิรตซ์นี้มี CAT เป็นผู้ให้บริการโครงข่าย ซึ่งมีจุดเด่นที่มีเสาสัญญาณกว่า 14,000 ต้น ครอบคลุม 928 อำเภอใน 77 จังหวัด ซึ่งเสาสัญญาณที่มีสามารถส่งสัญญาณได้ดีกว่าเสาธรรมดาถึง 6 เท่า เท่ากับว่าโครงข่ายของ CAT นั้นเทียบกับเสาธรรมดาถึง 84,000 เสา มีรอยเชื่อมสัญญาณที่น้อยกว่า ทำให้สายไม่หลุดบ่อยขณะโทร จึงจะสามารถลดการสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายได้ นอกจากนี้สายไฟเบอร์ออปติกของ CAT ก็เป็นสายที่ใหญ่กว่า ทำให้ผู้ใช้บริการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้เร็วขึ้นกว่าเดิม
ระบบ 168 นะครับจะเป็นระบบใหม่ ซึ่งเป็นระบบโทรศัพท์มือถือระบบ 3G นะครับซึ่งจะใช้คลื่นความถี่ 850 เมกะเฮิรตซ์นะฮะของ Cat Telecom แล้วก็ จะกระจาย ครอบคลุมทั่วไทยทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกตำบล แล้วก็ด้วย เทคโนโลยีใหม่นะครับด้วยระบบซอฟต์แวร์ใหม่เนี่ยจะทำให้เรามีประสิทธิภาพเน็ตโหลดไว นะครับแล้วก็โทรชัดติดง่ายสายไม่หลุดครับ
จะว่าไปแล้ว 168 ก็ไม่ถือว่าเป็นผู้ให้บริการรายใหม่เสียทีเดียวนะคะ เนื่องจากว่าเคยให้บริการในนาม 365 Mobile มาแล้ว แต่ล่าสุดมีการเปลี่ยนผู้ถือหุ้น พร้อมกับเพิ่มเงินลงทุน จากเดิมที่มีทุนจดทะเบียน 20 ล้านบาท เพิ่มเป็น 500 ล้านบาท และเปลี่ยนระบบบริหาร ปรับปรุงระบบ call center และทำการตลาดและประชาสัมพันธ์มากขึ้น โดยวางแผนว่าจะใช้งบลงทุนทั้งหมดประมาณ 3,000 ล้านบาท ตั้งเป้าว่าในปีแรกจะมียอดผู้ใช้งานประมาณ 2-4 ล้านเลขหมาย
ปีแรกเราก็ตั้งเป้าว่าจะมีเป้าหมายโดยรวมนะครับตั้งเป้าว่า ตอนเริ่มต้นนี่ก็กะอยู่ประมาณ สัก2ล้านนะครับถึง4ล้านนะครับ ผู้ใช้บริการนะครับ2-4 ล้านครับในปีแรก
โดยทาง 168 ใช้ช่องทางการจัดจำหน่ายผ่านร้านโทรศัพท์มือถือรายย่อยทั่วประเทศ ผ่านการดูแลของบริษัทล็อกสเล่และร้านหนังสือนายอินที่มีสาขามากกว่า 200 แห่งทั่วประเทศ
ก็จะมีช่องทางเดิมๆของที่เราเคยทำซิมมาก่อนนะคะแล้วก็ในส่วนของการกระจายไปตามโรงเรียนด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นความร่วมมือกันค่ะคือจริงๆเราก็จะทำลักษณะว่าเข้าให้ถึงประชาชนให้มากที่สุดนะคะก็คือเนื่องจากว่า channel ที่เรามีอยู่เนี่ยจะมีเป็นลักษณะว่าเข้าถึงตอกซอกซอยเลยนะคะมีร้านโชห่วยเดิมๆที่เคยขายกันก็จะทำให้ลูกค้าสามารถที่จะเติมเงินหรือว่าซื้อซิมได้สะดวกขึ้นนะคะ
ครับวันนี้ก็ได้รับความไว้วางใจจาก 168 นะครับให้ร้านในอินเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่าย ทางด้านซิมโดยที่เราเนี่ยมีกิจกรรมร่วมกันในการส่งเสริมการตลาดให้กับผู้อ่านหนังสือคนที่ซื้อครบ ซื้อหนังสือครบในร้านในอินเนี่ยก็จะได้สิทธิพิเศษสำหรับซิมทั้งค่าโทรทั้งการใช้เน็ตนะครับก็จะมีโปรโมชั่นเปิดตัวที่ร้านในอิน MBK ชั้น 5 ด้วยครับเราก็หวังไว้เยอะมากนะครับแล้วก็เราก็หวังว่าเราจะเป็น top ของผู้แทนจัดจำหน่ายของทาง 168 ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราตั้งเป้าไว้สูงมาก ตรงนี้ก็ เราก็ใช้ศักยภาพเต็มที่ของ outlet เราเนี่ยนะครับในการที่จะ กระจายซิมให้กับผู้บริโภค ซึ่งจริงๆแล้วในร้านนี้อินเองเนี่ยมีทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับ
การที่มีผู้เล่นรายใหม่ในวงการโทรคมนาคมของไทยถือเป็นสัญญาณที่ดีและเป็นโอกาสที่ดีของผู้บริโภคที่จะเลือกใช้เครือข่ายที่มีคุณภาพและยังช่วยให้เกิดการแข่งขันที่เป็นธรรมในอุตสาหกรรมโทรคมนาคมไทยอีกด้วย อมรินทร์ทีวี รายงาน
ต้องจับตาค่ายมือถือใหม่ให้ดีนะครับซึ่งก็จะเปิดให้บริการในช่วงของวันที่ 8 พฤษภาคมนี้นะครับถือว่าเป็นทางเลือกใหม่ให้กับทางคุณผู้ชมนะครับมาปิดท้ายกันที่ทิศทางข่าวเศรษฐกิจรอบวันนะฮะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในวันนี้นะครับมาเริ่มต้นกันเลยที่ 9 โมงเช้าวันนี้นะครับทางกระทรวงพาณิชย์ประชุมคณะอนุกรรมการเพื่อบริหารจัดการปาล์มน้ำมันและก็น้ำมันปาล์มด้านการตลาดนะครับที่ทางกระทรวงพาณิชย์ครับ หมายต่อไปนะครับในช่วงเวลาประมาณช่วงของ 10 โมงนะครับ International Bangkok Bike 2015 in May นะครับงานแสดงสินค้าจักรยานและการท่องเที่ยวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในช่วงของวันที่ 30 เมษายนจนถึง 3 พฤษภาคม 2558 ที่ทาง Impact เมืองทองธานีครับ 11 โมงวันนี้นะครับหอการค้าไทยร่วมกับม.หอการค้าแถลงข่าวผลสำรวจความคิดเห็นประเด็นธุรกิจเรื่องของพฤติกรรมการใช้จ่ายของแรงงานและหนี้ของที่ทางศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ ทั้งหมดนี้ก็คือรายการ The Biz เศรษฐกิจไทยในตอนช่วงเช้านะครับคุณผู้ชมนั้นสามารถที่จะไปติดตามรายการของเราย้อนหลังได้นะครับที่หน้าแฟนเพจ Facebook The Biz เศรษฐกิจไทยนะครับพิมพ์เข้าไปในช่องค้นหาคำว่า The Biz TV นะครับก็จะพบข้อมูลข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจทั้งหมดเลยนะครับเอาละครับกลับมาติดตามข่าวสารได้ใหม่นะครับในช่วงเย็นนะครับเวลา 16:30 น.สำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ